ถ้าไม่ได้จ่ายอย่างนี้ต้องไปแจ้งที่ไหนคะ
ออกไปแจ้งที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่ภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ตค่ะ
ไปแจ้งที่สำนักงานสวัสดิการที่ภูเก็ตครับ
อืม
ค่ะ ก็ไปแจ้งแล้วก็เล่าเรื่องราวแบบนี้ให้ฟังใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ
และในกรณีอย่างของสามีคุณวิจิตราเนี่ยยังไม่ได้ลาออก แต่พอมีเรื่องก็ทะเลาะแล้วก็หยุดอยู่บ้านเฉยๆ อันนี้ถือว่ายังไม่สิ้นสุดสภาพการทำงานหรือเปล่า
ค่ะ
เอ่อตามปกติแล้วเนี่ยจะต้องเอ่อเขียนใบลาออกหรือว่าจะต้องให้นายจ้างทำหนังสือแจ้งว่าให้ออกจากงาน
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีการสิ้นสุดแล้วเราไม่ไปทำงานก็เท่ากับว่าเขายังไม่ให้เราออกแล้วเราไม่ได้ไปทำงานก็เท่ากับขาดงาน
อืม
โดยที่ไม่มีเหตุอันสมควรสามวันขึ้นไปเจ็ดวันขึ้นไปมันจะกลายเป็นมีความผิดที่เราไม่ไปทำงาน
อ๋ออ๋อแบบนี้ค่ะคือเอ่อเอ่อเสมียนที่บริษัทนั้นเขาแจ้งบอกว่าให้ให้ไปรับเงินเดือนณณเดือนนั้น
อ๋อ
แต่ทีนี้แต่ทีนี้แฟนไม่ได้ไปเอาเพราะว่าตอนแรกนั้นแฟนผ่อนเขาเอ่อสองพันบาท ผ่อนผ่อนเก้าอี้ตัดผมอะค่ะแล้วทีนี้เอ่อ เงินเดือนก็เลยไม่ไปเอาว่าให้ให้แกหักค่าประกันประกันที่เขา ไม่รู้ประกันอะไรของเขาว่าประกันบริษัทน่ะ
ค่ะอ่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือสามีคุณวิจิตราเนี่ยสามารถรับเงินบำเหน็จได้นะคะรับเงินก้อนได้เลยสำหรับประกันสังคมนะคะ
ได้ครับ
แต่ว่าต้องใช้เอกสารจากบริษัทไหมคะคุณทรงพล
ค่ะ
มันต้องมีหนังสือที่จะออกจากงานด้วยคือบริษัทเข้าให้ออกเนี่ยจะต้องมีการแจ้งประกันสังคมว่าให้ลูกจ้างออกจากงาน
อื
เพราะว่าถ้าสำนักงานประกันสังคมกดเข้าไปดูในฐานชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนแล้วยังเป็นลูกจ้างอยู่ก็ยังจ่ายเงินบำเหน็จบำนาญไม่ได้
ม ค่ะ อ๋อ ก็คือว่าถ้าชื่อยังค้างอยู่เนี่ยออกไม่ได้
จ่ายเงินไม่ได้ครับครับ
รับเงินไม่ได้ นะคะ ก็คุณวิจิตราต้องให้สามีนะคะ ติดต่อทางบริษัทก่อนนะคะ เพื่อที่จะขอยกเลิกการเป็นลูกจ้างของบริษัท
ถูกต้องครับ
และหลังจากนั้นค่ะทางบริษัทเขาก็จะพิมพ์ลงไปในระบบคอมพิวเตอร์ ว่ารายชื่อนี้ก็คือรายชื่อสามีของคุณวิจิตราเนี่ยเลิก เอ่อ ยกเลิกการเป็นลูกจ้างแล้ว
ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็ไปที่ประกันสังคมค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ไปขอรับเงินบำเหน็จ หรือว่ารับเงินก้อนได้เลยนะคะ
อ๋ออ๋อคือไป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 ที่บริษัทก่อนไปไปขอรับใบแจ้งว่าลาออกนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ มีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่ะ น่าจะไม่มีแล้วนะคะ แหม คุณวิจิตราเสียงดีใจมากนะคะอย่างในกรณีของคุณวิจิตราเองเนี่ยบางครั้งถ้าทะเลาะเบาะแว้งกันในที่ทำงานนะคะ
อืม
แล้วก็นายจ้างเนี่ยไม่ได้ตัดสินว่าใครผิดหรือว่าใครถูก แต่หยุดงานไปเฉยๆแบบนี้ อาจจะมีสิทธิ์ไม่ได้รับเงินไหมคะ
ครับก็คือทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยมันเป็นความผิดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนายจ้างเขาอาจจะให้ออกไล่ออกหรือปลดออก
อา
มันจะมีอยู่สามอย่าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอออกมาเนี่ยโดยมีความผิดเนี่ยประกันสังคมก็ไม่จ่ายค่าว่างงานอยู่แล้ว
ค่ะ
เพราะถือว่ากระทำความผิด
อ๋อ
ในกรณีที่จะได้เงินค่าว่างงานจะต้องออกโดยไม่มีความผิด
อืม
สองลาออกเอง
ค่ะ
ถ้าออกโดยไม่มีความผิดนะครับอย่างเช่นเขาเลิกจ้างได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกเดือนแต่เขียนใบลาออกได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามเดือน
อืม แล้วก็อย่างกรณีสามีคุณวิจิตราเองเนี่ย ถ้านายจ้างเขาไม่ได้ระบุว่าเป็นความผิด ไปเขียนใบลาออกเอง แล้วก็เอาไปยื่น อย่างนี้สามารถเอามารับเงินชดเชยกรณีว่างงานได้ไหมคะ
ได้ครับว่างงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามเดือนครับ
อ๋อ ก็คือได้สองต่อเลยก็ว่างั้นเถอะ
ครับ
นะคะ ได้รับเงินชดเชยกรณีว่างงานด้วย แล้วก็ได้รับบำเหน็จด้วยพร้อมกันได้
ครับ
นะคะอ่ะอีกสายหนึ่งค่ะ จากกรุงเทพมหานครนะคะ คุณประสาทค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประสาทค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
ครับคือผมมีเรียนถามคือว่าคือคือปลายปีนี้จะครบจะครบอันสิบห้าปีและอายุห้าสิบห้านะฮะ
ค่ะ
ครับคือผมผมทำอยู่ที่ต่างจังหวัดสกลนครนะผมมาอยู่ที่กรุงเทพนี่นะฮะ
ค่ะ
แล้วนี้พอถึงครบกำหนดแล้วต้องต้องไปไปไปรับเงินที่สกลนครหรือเปล่านะฮะต่างจังหวัดนะ
อืม
รับเงินค่าอะไรครับ
ค่าบำเหน็จบำนาญค่ะ
อ่าคือมันจะครบห้าสิบห้าปีกับอายุห้าสิบห้าอะไรนะ
อ๋อเอ่ออันนี้ขอรับเงินที่ไหนก็ได้ที่สะดวกนะครับ
นะฮะที่สะดวกต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะฮะ
ก็มีบัตรประชาชนอย่างเดียวครับ
เหรอฮะเพราะว่าเอาเราเอาอันนั้นในพบประสงค์หักเงินบัญชีธนาคารนะฮะ
ตอนนี้มันจะต้องเอ่อบริษัทจะต้องแจ้งออกด้วยนะครับก็คงต้องติดต่อ
ตอนนี้ผมออกจากงานตั้งนานแล้วครับสี่ห้าปีแล้วจะส่งมาตลอดทำมาตราสามสิบเก้านะครับ
อ๋อแล้วตอนนี้ ทำมาตราสามสิบเก้ามานานแล้วใช่ไหมครับ
นานแล้วตั้งแต่ปีสี่สองนะฮะ
ถ้าอย่างนั้นต้องลาออกจากมาตราสามสิบเก้าก่อนนะครับจึงจะได้รับ
อืม
อ๋อลาออกก่อนเหรอฮะ
ครับ
ลาออกเมื่อไหร่ล่ะเพราะว่ายังจะครบเดือนธันวานี้ผมจะครบพอดีสิบห้าปีนะฮะ
ก็ก็ดูให้ดีก่อนนะครับว่าไปตรวจสอบที่สำนักงานประกันสังคมว่าครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือยัง
โอ้ละครับตรงที่ไปไปไปตรวจสอบที่ต่างจังหวัดใช่ไหมฮะที่ผมทำอยู่นะ
ครับ ได้ครับที่ไหนก็ได้ที่ประกันสังคมตั้งอยู่ฮะใกล้บ้านนะครับ
โอ้ใกล้ๆบ้านตรวจที่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับไปไปที่สำนักงานประกันสังคมเพื่อจะให้เขาดูในคอมพิวเตอร์ว่าส่งมาครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือเปล่า
โอ้ร้อยแปดสิบเดือนแล้วก็ลาออกแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้วเราก็สามารถลาออกจากมาตราสามสิบเก้าก่อนนะครับแล้วถึงจะขอรับเงิน
อ๋อ ลาออกแล้วก็หยุดส่งเลยใช่ไหมฮะ
ลาออกแล้วก็ได้รับเงินบำนาญครับหรือบำเหน็จตามแต่กรณีนะครับ
อ๋อครับครับครับโอ้ตอนนั้นที่ถามที่บอกว่าประมาณเพราะว่าผมผมเกิดวันที่เก้าธันวาคมจะครบครบสิบห้าปีนะฮะอายุก็จะจะจะห้าสิบห้าพอดีนะฮะ
จากนั้นก็ ก็ไม่ต้องส่งแล้ว ครับก็ก็ต้องดูตั้งแต่ห้าสิบห้าขึ้นไปได้รับเงินบำเหน็จบำนาญได้นะครับเพราะฉะนั้น
โอ้
ต้องลาออกจากมาตราสามสิบเก้าก่อนจะลาออกนั้นไปตรวจสอบก่อนว่าครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือเปล่า
อ๋อครับไปตรวจสอบที่ที่เป็นอะไรนะประกันสังคมนะครับใกล้ๆหน่อยก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี้เพราะว่าส่งทางหักหักเงินทางบัญชีนะฮะ
ครับครับ
อืม
อ๋อครับครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ นะคะก็บางครั้งเนี่ยเรื่องของการทำงานต่างจังหวัดอาจจะไปสะสมต่างจังหวัดจังหวัดนี้ห้าปีข้ามอีกจังหวัดหนึ่งสามปีแล้วก็กลับมาอยู่กรุงเทพมหานครแบบนี้หลายคนก็สงสัยเหมือนกันนะคะคุณทรงพลว่าไอ้เงินต่างๆที่มันอยู่ตามแต่ละจังหวัดที่เราไปทำงานเนี่ยมันจะมารวมกันได้ไหมแล้วก็มันยังจะคงอยู่ต่อเนื่องนับต่อกันเป็นบำเหน็จหรือว่าบำนาญได้หรือเปล่า
เอ่อมันเป็นได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเวลาเงินที่ส่งไปมันจะเข้าสู่เลขที่บัญชีตามเลขบัตรประชาชน
ค่ะ
เพราะนั้นเลขบัตรประชาชนมันไม่ซ้ำกันอยู่แล้วมันก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆพอนับครบมีการส่งเงินครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็จะได้บำนาญถ้าไม่ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็ได้บำเหน็จแต่อายุต้องห้าสิบห้าปีขึ้นไปนะครับ
อืม ค่ะ อืมก็คือต้องมีสามเงื่อนไขล่ะ
ครับ
นะคะสำหรับปลายปีนี้นะคะคุณผู้ชมหลายคนเองก็คงจะอยู่ในข่ายที่อาจจะได้รับบำนาญด้วย
ครับ
นะคะเป็นล็อตแรกของประกันสังคมที่จะมีการจ่ายเลย
เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีความประสงค์ต้องการจะรับบำนาญให้ท่านไปตรวจสอบที่ประกันสังคมก่อนนะครับว่าครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนหรือไม่เพราะบางคนอาจจะขาดไปหกเดือนบ้างเราก็ต้องอย่าเพิ่งออกเราก็ต้องส่งต่อให้ครบก่อน
ค่ะ
อันนี้สำคัญนะครับแต่ถ้าท่านจะรับบำเหน็จนี้ไม่มีปัญหาเลยพอท่านออกจากมาตราสามสิบเก้าท่านขอรับเงินก้อนได้เลย
ค่ะ กลับมาพูดคุยถึงเรื่องของการเป็นผู้ประกันตนนะคะที่จะได้รับสิทธิชดเชยในกรณีว่างงานกันต่อสำหรับเรื่องของการชดเชยการว่างงานเนี่ยเราจำกัดให้แต่เฉพาะเพียงคนไทยเท่านั้นหรือเปล่าคะถ้าเป็นชาวต่างชาติหรือว่าเป็นต่างด้าวเข้ามาทำงานอย่างถูกกฎหมายเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับเหมือนกับเราไหมคะ
เหมือนกันครับสำหรับคนงานต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยถูกต้องตามกฎหมายก็มีสิทธิ์ได้รับเหมือนกันเพราะว่าจะต้องถูกหักประกันสังคมเหมือนกันครับ
ค่ะ
ก็จะต้องใช้หลักเกณฑ์เดียวกันคือออกจากงานมาโดยไม่มีความผิดหรือเขียนใบลาออกเองก็มาใช้สิทธิ์ในว่างงานภายในสามสิบวันนับจากวันที่ออกจากงาน
อืม
ขึ้นทะเบียนที่สำนักงานจัดหางานนะครับแล้วก็ใช้หลักฐานว่าถูกออกด้วยเรื่องอะไรแล้วก็เอาหน้าสมุดบัญชีมาเพื่อที่ประกันสังคมจะได้เอาเงินเข้าบัญชีให้แต่ละเดือน
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามแต่กรณีครับ
ค่ะอ่ะมาอีกสายหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะไปพักกันในช่วงแรกนะคะมาจากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะคุณเอกสวัสดีค่ะ
อืม
คุณเอกคะ
ครับ
ปิดเสียงทีวีก่อนนะคะคุณเอก
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ ครับครับครับ
อืมเราได้ยินเสียงตัวเองชัดเจนนะคะปิดเสียงทีวีแล้วนะคะ
อ่าครับ จะสอบถามว่า
ค่ะเชิญค่ะ
ครับครับ
ยังไม่ได้ปิดแน่เลยดิฉันได้ยิน
อ่า อ่าครับครับ
<laughs> ค่ะเชิญค่ะ
ครับจะสอบถามครับ
ค่ะ
ว่ากรณีอายุห้าสิบห้าเนี่ยเราขอไปรับเป็นบำนาญได้ไหม
อืม
แล้วถ้าเกิดห้าสิบห้าเนี่ยเราจะทำงานอยู่ต่อ เราจะต้องส่งส่งต่อไหมครับ
ค่ะ
เอาประเด็นแรกนะครับห้าสิบห้าปีแล้วยังเป็นลูกจ้างอยู่ก็ต้องส่งไปเรื่อยๆเพราะยังไม่ออกจากงาน
อืม
นะครับแต่พอครบห้าสิบห้าปีแล้วออกจากงานนะครับก็ไปขอรับเงินบำเหน็จหรือบำนาญแล้วแต่กรณีถ้ารับบำเหน็จเนี่ยส่งเงินมาเท่าไหร่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนก็รับเงินก้อนไปแต่ถ้าครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนขึ้นไปอยากจะรับบำนาญนะครับก็จะได้เมื่อส่งครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนมันก็ได้บำนาญอย่างเดียว เป็นรายเดือนตลอดชีวิต
แล้ว เราก็แล้วบำนาญคิดเป็นยังไงครับคิดคิดคิดอัตราส่วนยังไงครับ
สำนักงานประกันสังคมจะคิดเงินเดือนโดยเฉลี่ยห้าปีสุดท้ายมามาคำนวณครับ แล้วก็ได้ตัวเฉลี่ยออกมาสมมุติห้าปีสุดท้ายแล้วก็หารด้วยหกสิบ
สมมุติว่าห้าปีสุดท้ายเนี่ยเราได้เงินเดือนสองหมื่นสมมุตินะครับ
มันจะ คิดที่หมื่นห้าครับ
สองสองหมื่นนะ
คิดคิดที่หมื่นห้าครับเพราะสูงสุดประกันสังคมเก็บท่านแค่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ
อ๋อคิดสูงสุดที่หมื่นห้านะครับ
อืม ใช่ค่ะต่อให้คุณประสาทจะได้เงินเดือน
ครับ
สามหมื่น สี่หมื่น เนี่ย แต่ว่าทางประกันสังคมที่หักของคุณมา เขาหักแค่ฐานเงินเดือน
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ
อ่าแล้วมันหนึ่งหมื่นห้าที่นี่คิดยังไงครับ
ตอนนี้พอเฉลี่ยออกมาแล้วห้าปีสุดท้ายสมมุติเฉลี่ยออกมาแล้วนะครับหารออกมาได้ ผลลัพธ์ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
เมื่อได้ผลลัพธ์มา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทประกันสังคมให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างโดยเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายเพราะฉะนั้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็คือ
ก็คือเจ็ด
สามพัน บาทครับ
สามพันบาทต่อเดือน
ต่อเดือนตลอดชีวิตครับ
แล้วถ้าเกิดเราขอเป็นบำเหน็จล่ะครับ
อ๋อถ้าครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้วขอบำเหน็จไม่ได้ครับได้บำนาญอย่างเดียว
โอ้
เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากได้บำเหน็จต้องคำนวณดูให้ดีว่าอยากให้เกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแล้วท่านก็ต้องออกจากงาน
โหมันอย่างนั้นไม่ได้สิครับเพราะเราทำงานระยะยาวคือผมอายุผมยังไม่เยอะไง
ถ้าถ้า
แล้วตอนนี้แล้วตอนนี้ก็เกินเกิน มันก็เอ่อก็ตั้งแต่ประกันสังคมมีเงินสะสมชราภาพมาเนี่ยผมก็สมัครตัวนี้ตั้งแต่ต้น ทำงานมาสิบกว่าปีแล้วก็คงจะใกล้ๆจะครบแล้วครับครบพร้อมที่ประกันสังคมมีมาเนี่ยครับ
อืม ตอนนี้คุณประสาทอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้อายุสามสิบห้าสามสิบหกเองครับ
โอ้ยแบบนี้ค่ะคุณประสาทถ้าอายุยังน้อยแบบนี้เนี่ย แล้วก็เก็บมาครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนในปี
ครบแน่นอนครับ
อ่า ในปีต่อๆไปนี่เขาจะบวกเพิ่มใช่ไหมคะคุณทรงพล
ใช่ครับแต่ว่า ในกรณีบำเหน็จบำนาญนับจากปีสี่สองนะครับ
ค่ะ
อันนี้รู้สึกว่าจะยังแค่ประมาณสิบกว่าปีเท่านั้นเอง
ครับ
อ๋
นะครับ
สิบอ่าใช่ครับมันจะครบปีห้าสิบแปด
อ
อ่าใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ครบสิบห้าปีนะครับของ
ค่ะ
อ่าคือผมทำงานมาตั้งตั้งแต่อายุ
แล้ว
ตั้งแต่เรียนจบมปลายจนทำงานมาทุกวันนี้ที่เดิมตลอดก็คือยังไงก็ต้องครบสิบห้าปีแน่นอน
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วตอนที่
อีกอีกสามปีเนี่ยผมต้องไงก็ครบแน่
พอครบ สิบห้า ปีที่ส่งแล้วเนี่ย ตอนนั้นคุณประสาทจะอายุเท่าไหร่คะ
จะอายุประมาณไม่ถึงสี่สิบเลยครับ
โอ้โห ไม่ถึง สี่สิบ กว่าจะ
ใช่
ห้าสิบห้า ก็อีกประมาณ สิบห้า ปี ก็จะได้บวกเพิ่มอีก
ใช่
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เพิ่มอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ ถ้าอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นประมาณเท่าไหร่คะคุณทรงพ่ล
เอ อถ้า ส่งครบแล้วนะครับสิบห้าปี
ครับ
แล้วปีที่สิบหกประกันสังคมจะบวกเพิ่มให้อีก
ครับ
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ถ้าเพิ่มเกินกว่าสิบห้าปีขึ้นไปจะบวก หนึ่งจุดห้า ตลอดอย่าง
อ่า
ปีละหนึ่งจุดห้า
สมมุติ หาปีละ หนึ่งจุดห้า สมมุติส่งมายี่สิบปีนะฮะ ส่งมายี่สิบห้า สิบห้าปีแรกได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
ปีที่สิบหกบวก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ด หนึ่งจุดห้า
ครับ
สิบแปด หนึ่งจุดห้า สิบเก้า หนึ่งจุดห้า ยี่สิบ หนึ่งจุดห้า เพราะฉะนั้นส่งมาครบ ยี่สิบ ปีจะได้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างโดยเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
เยอะนะคะ
แล้วก่อนก็เดิมเดิมได้สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
แล้วบวกอีกยี่สิบเจ็ดจุดห้าใช่ไหมครับ
เดิมได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อ เดิมได้ยี่สิบ
อ๋อเดิมได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ๋อครับครับ
ค่ะ แล้วก็บวกอีกตามเท่ากับปีที่คุณประสาททำงานเนี่ยแหละค่ะ
ปีละหนึ่งจุดห้า
ถ้าถ้าทำงานเลยครบครบสิบห้าร้อยแปดสิบเดือนไปแล้วสิบปีก็บวกอีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น
ใช่ครับ
เป็นสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ่าเยอะไหมคะ
อืมต่อไป
แน่
แต่อย่าลืมว่า
แต่ผมว่าน่าจะน่าจะมีทางเลือกให้สำหรับบำเหน็จบ้างเพราะว่าผมดูแล้วบางที เราอาจจะอยู่ใช้ไม่ถึงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
ครับแต่อย่าลืมว่าไอ้เรื่องชราภาพเราเริ่มนับตั้งแต่ปีสี่สองนะฮะเริ่ม
ค่ะ
ครับ
เก็บเงินนะครับ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เพราะฉะนั้น คุณประสาท
เพราะว่าอายุผมยังน้อยอยู่ก็เลยมีแล้วเวลาเลยเลยสิบห้าปีแน่แน่นอน
อืม ค่ะ ก็อาจจะเริ่มทำงานในปี สี่สอง เนี่ยอายุยังน้อยถูกต้องไหมคะ
ใช่ผมต้องไปเมื่อปีสามเก้าเหรอครับ
อื
อืมเพราะสามเก้าไม่นับครับมานับเอาปีสี่สอง
ม
อ่า
ค่ะ
นะครับ
อ๋อเข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจครับโทษที
อืม ค่ะ ก็คือพอเริ่มทำงานตั้งแต่อายุน้อยเนี่ย
อ๋อ
ช่วงระยะเวลาในการสะสมก็จะเยอะ
คือต่อไปต่อไปมันมี จะมีโอกาสไหมว่าเราสามารถเลือกเป็นบำเหน็จหรือบำนาญก็ได้อย่างเงี้ย
ขณะนี้ยังไม่มีครับเพราะว่าเจตนารมณ์กฎหมายต้องการจะจ่ายบำนาญครับ เนื่องจากพอแก่ตัวไปแล้วเนี่ยไม่มีคนเลี้ยงประกันสังคมก็จะจ่ายเงินเดือนให้
ตอนนี้มันก็มีพวกเงินชราภาพหมู่บ้านเลยหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพัน บาทอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตอนนี้มาเพิ่ม
อืม ค่ะ ก็คือจะได้ตรงนี้ไปเพิ่มด้วยนะคะ เพราะว่าทางประกันสังคมเนี่ยต้องการที่จะดูแลทุกคนที่อยู่ในระบบอย่างตลอดไปด้วยนะคะอย่างคุณประสาทเองเนี่ยโอ้ย
ใช่ครับ
สมมติว่าอย่างเงี้ยครับผมผมเคยไปเช็คมาว่าผมมีเงินสะสมในในประกันสังคมตอนนี้มีอยู่ประมาณเกือบแสนแล้ว
อายุยังน้อยค่ะ ค่ะ
เงิน ชราภาพเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ เกือบแสนนี่กี่เดือนคะเขาบอกไหมคะ
ไปเช็คว่าเก้าหมื่นกว่าบาทเนี่ย ถ้าตรงนี้ผมเวลาออกก่อนแล้วก็ต้องรอห้าสิบห้าอยู่ดีถึงได้ใช้ตังค์ใช่ไหม
ต้องอายุครบห้าสิบห้าครับแล้วออกจากงานถึงจะไปขอรับเงินภายในหนึ่งปีนะครับพอครบห้าสิบห้าเมื่อไหร่แล้ว ดูวันเดือนปีเกิดแล้วต้องไปขอรับภายในหนึ่งปีนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
อืมครับผมงั้นขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
เงื่อนไขก็ต้องเป็นไปตามที่ทางประกันสังคมกำหนดเอาไว้
ใช่ครับ
นะคะบางคนอาจจะอยากเลือกขอบำเหน็จได้ไหม หรือว่าขอบำนาญได้ไหม บางคนขอทั้งคู่เลยด้วยซ้ำ <laughs> นะคะ ก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่เราวางกันเอาไว้นะคะ เพราะว่าทางระบบประกันสังคมเนี่ยอยากจะดูแลทุกท่านแบบยาวๆ
ครับ
นะคะช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชม ช่วงหน้านะคะเรายังคงเปิดสายเกี่ยวกับเรื่องของการแนะนำผู้ที่ว่างงานนะคะ จะได้รับสิทธิประโยชน์อย่างไร หรือว่ามีคำถามอื่นเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิผู้ประกันตน หมายเลขนะคะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาตอบคำถามกันต่อ ตอนนี้พักกันสักครู่ค่ะ